ให้น้องแอนนะ
น้องเอ็นนี่คนมีหูประกันเด้อลูกเอ้ยลูกแกผ่านมาเรียนเบียนเด้อเขาไม่หูบางคำสู ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ไปอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นนี่เป็นนี่รวม สาธุไปอยู่กับมันเขาแห่ความมีชื่อเสียง เสียงน้องเมียงเสียงน้องบ้านเด้อลูกเด้อ
สาธุ
รักกัน
ยายจะกลับบ้านอันนี้น้องอามาส่งนะครับ เพราะว่าส่งน้องแอนจะเดินทางไป อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วปานีไม่มาเหรอ ปานีมาส่งน้องแอนนะครับเพื่อจะเดินทางไป อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอันนี้ของฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาส่งนะครับอันนี้ปานีไปด้วยนะครับ ยายก็อวยพรละนะครับ วันนี้วันที่24นะครับ24มีนาคม2565นะครับ น้องแอนจะเดินทางไปอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับปานีไปส่งนะครับ ลงมาส่งที่ปั๊มปตท.นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรายงานว่าจะถึงตอนไหนนะครับโอเคครับ ครับท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้ก็เข้าเขตของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคาม นะครับเป้าหมายจุดหมายปลายทางก็อยู่ที่ วงหมอลำนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับวันนี้มาส่ง น้องแอนนะครับเดี๋ยวดูว่ามีใครมาบ้างนะครับ ดูว่ามีใครมาบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศที่จะต้องบันทึกไว้ในช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนลนะครับ เดี๋ยวใกล้ ถึงแล้วเดี๋ยวค่อย ไปดูแถวบริเวณหน้าอาณาจักรของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับ ครับเดี๋ยว 600 เมตรเลี้ยวขวานะครับ
ขวา
ไม่แน่ว่าตรงไหนต
อันนี้ปนีจับกระจกให้หน่อย
รงนี้หรือเปล่า
ยังไม่ใช่
อันนี้เข้าเขตบ้านแพงนะครับ อันนี้เขตบ้านแพงให้ชม ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศของบ้านแพงนะครับ เราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ เพื่อจะไป
เลี้ยวขวาเข้าสู่ไฮเวย์ 2023
ขวานี่ขวานี้หรือเปล่า อีก 30 เมตร
เห็นไหม เลี้ยวขวาเข้าบ้านแพง
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนไฮเวย์ 2023
หมู่ 9 ตำบลบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัด มหาสารคามนะครับ อันนี้คือใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียว สภาพบรรยากาศนะครับก็คล้ายๆกันทุกที่นะครับ บรรยากาศหน้านี้ก็ เดือนมีนาคมนะครับ เป็นหน้าฝนด้วยนะครับ หน้าฝนแล้วก็ จะเข้าย่างเดือนเมษาหน้าร้อน
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนไฮเวย์ 2023
ซ้าย อุ้ยเด็กน้อยเป็นพ่อย
แม่เพิ่นไล่บ่ทันเลย
วันนี้ค่ะ
ได้แล้ววะ
ขับต่อไปบนไฮเวย์ 2023 อีก 1 กิโลเมตร
มะม่วงนะครับมะม่วงก็ค่อนข้าง ออกเยอะแล้ว
คือดู
นี่
ถึงแล้ว
เรือซ้าย
ยังตรงไป
แล้วมันจะไป
นี่คือบรรยากาศของบ้านแพงนะครับ
อืมเห็นแล้ว ไม่มีอะไรเลย
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา
นี่เราก็เห็นรถบัสจอดอยู่ อาณาจักรกำลังการขวามือนะ
โอ้ ไปไหน
อันนี้เห็นรถบ่
ไปเข้าทางไหนที่บ้าน
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ครับอาณาจักรของ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังถมดินอยู่
อันนี้เราว่าถมที่ถมนาบ่
นี่ไงผมที่อยู่ตรงนี้
ถึงแล้ว ศาลพระภูมิเอ้ยฝากลูกฝากหลานมาอยู่ด้วยเด้อ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้ว
จอดนี่หรือว่า
ทางศาลา
ตรงไหนมันก็ได้วะ
อันนี้
ติดต่อที่ไหนที่นี่เหรอ
คือจุดไลฟ์สด
ตัดเดี๋ยวหนูไปถามเขา
บัตร10 โล
นี่คือจุดไลฟ์สดครับ
คนของมันตีประเทศ พวกไปจอดน้ำเขาไปแล้ว
ตัดนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวถามเขาก่อน
โอเคครับ
อีกลัวอย่างไปดิ กลัวเขากลัวเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้เรามาถึงบ้าน
มันเป็นนาพอแล้ว
บอสโจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียบร้อยนะครับก็นั่งรอนะครับ
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
นั่งรอบอสกำลังเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะได้พบปะบอสโจกันนะครับ
ขออนุญาตถ่ายเด้อบ่
ขออนุญาตขอโทษ ตามมารยาท
โอ้ อันนี้ของใส่
น้ำชื่อลูกชายลูกของ
ลำแพน
ลำเพลิน
ลำเพลินลำแพน
มันเป็น สระแออยู่ไหนแค่นี้ไง หาสระแอ
หาสระเอไม่เห็นสิ
ลูกแขนนั่น ใจทำอยู่
ขึ้นไป
อ๋อคนนี้เหรอ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ คุณลุ่มดีอยู่ อ่อนบ่
ได้สบายละ
จากไสก่อนนี่
จากเขาค้อเพชรบูรณ์
โอ้อำเภอ
บอสบอสขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปหา
ได้ครับ ได้ครับ โอ้คุณพ่อมี YouTube บ่หรือไทยเลยสด
ครับครับ ช่อง
ฮะ
YouTube
โอ้คือดีเถอะ
ครับ
เป็นช่องของพ่อเลยบ่
ครับ
ทำมาดูแล้วบ่คือจริงเถอะ
ก็ มาประมาณ2-3 ปีแล้วแต่ว่าคนติดตามน้อยมาก
โอ้
<laughs>
ไปหัดมาจากไหนคือจริงเดี๋ยวผู้เฒ่าไหม
อ๋อมีคนสอนให้
โอ้
ครับ
โอ้โอ้โอ้
ก็ ให้ค่า ขนมเด็กมั่งอะไรมั่งเขาก็บอกวิธี
โอ
ช่
้
องแนวดีพรหมประศรีครับ แล้วก็ขออนุญาต cover ไปแล้ว
พอร้องเพลงบอส cover
cover เพลงจบแบบเท่ๆไปแล้ว
เราพักลงแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนคุยกัน เอาผักไฮโดรจากเขาค้อมาฝาก
ครับโอ้ขอบคุณมากสวัสดีแฟนๆของช่องอะไรนะพ่อ
ครับค่อนข้างเยอะ ครับ ช่องแนวดีพรหมประศรีภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม
โอ้โหทำไมชื่อยาวจัง
สอง สองช่องครับสองช่อง
โอ้โอ้ทำช่องเดียวก็โอ้มีสองช่องอีก
<laughs> ครับอีกช่องหนึ่งเป็นเพลงอีกช่องหนึ่งเป็นเรื่องราวทั่วไป
โอ
ครั้บ
แนวดีอะไรนะชื่ออะไรนะ
แนวดีพรหมประศรี
แนวดี
ครับ
แล้วลูกสาวมีช่องไหมนี่
ยังเดี๋ยวให้มาฝึกทางนี้
แล้วหัดกับพ่อไหม
ยังไม่ได้สอน <laughs> แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล
แนวดีพรมประสี
ครับช่องนี้ก็ cover เพลงของ
นี่บ่พ่อนี่บ่
ครับครับครับ
โอ้ ติดตามแล้ว
ครับ
ผู้ติดตาม
ครับน้อยมาก
155 คน โอ้จบแบบเท่ๆด้วย
<laughs> ครับ
โอ้โห
พ่อร้อง
อืม
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืม
นี่ ซี่โดยตรง
เอาเลย
พอดี เดี๋ยวเอาเดี๋ยวลง YouTube ช่องสาวน้อยให้เลย
ครับครับ
เอาเกียร์เราจะได้ไปลูกก็ไม่สบาย
แล้วเพิ่นจะไปหาหมอ
จะพาลูกสาวไป
ไปครับแล้วนะ
วันนี้หลานก็ไม่สบาย
อืม
ทำงานได้จะไป
ครับ
สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บโอ้รอนานไหมครับนี่
ก็ประมาณ
เห็นทักมาบอกว่า
น่าจะครับ
นี่จะมาสมัคร
เป็น
แดนเซอร์เนาะ
แดนเซอร์ด้วยอยากลองด้วย
ร้องก็ได้จ้า
โอ้นักร้องอันนั่นแหละคือ
ร้องได้ด้วย
ครับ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 
ต้องไปด้วยกัน สำคัญก็คือแดนเซอร์ก่อนแล้วก็
ควบคู่
ครับ
ควบคู่กันไปเพราะว่าต้องครบเครื่อง
ครับ
ค่ะ
ยังไง
ต้องลองก่อนลองก่อน
ยังไง
อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับนี่
เพชรบูรณ์อำเภอเขาค้อ
พ่อนมโจไปเปิดบัญชีอยู่เมื่อกี้นี่ทั้งวันเลยวันนี้ทั้งไปช่วยงานวัด
ครับ ครับ
ทั้งโอ้ทั้งแขกรับแขกทั้งวันเลยวันนี้
ครับครับ
บริยูบริเศร้าเลยอันนี้มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
ค่ะ
อำเภอเขาค้อ
อำเภอเขาค้อ
ยังไงก็ฝากลูกสาวด้วยแล้วกัน
ฝากหลานป้า
ครับ
อันนี้เป็นพี่สาวนี่เป็นแม่บ้านผม
ป้า
ทำผักให้ดูที่เขาค้อ แล้วก็เคยโทรมาหาบอสโจอยู่ว่าอยากจะจ้างรถแห่ไป นั่นนะเคยโทรมาอยู่
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน <laughs> ครับ แล้วก็เคยสั่งกาแฟเสด็จอยู่
โอเคสั่งแล้วอันนี้คืออะไรครับ
หลายรอบ ผม
ไลฟ์สดอยู่แล้วนี่
ผมจะบันทึกแล้วก็ไปลงช่อง
ตัดต่อ
วิดีโอ
ตัดต่อ
ฮะ ช่องมีช่อง YouTube อีกวะ
ครับ
พ่อนะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะ
ครับ <laughs> ทำช่อง YouTube ภัทรวดีไฮโดร้ฟาร์ม
โอ ชื่อช่องอะไรชื่อช่องอะไร
ภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลค่ะ
ภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนล
โอ้
ภัทรวดี
อะไรภัทรวดี
พอสำเภา พอสำเภาหันอากาศทหารรอเรือ
ภัทร
วดีไฮโดรฟาร์ม
วดี
ไฮโดรฟาร์มชาแนล
ไฮโดรฟาร์ม Channel
ครับ
โอ
ทำเรื่องราวของผักไฮโดรเรื่องของ
้
เพราะว่าที่
การ
นี่
บ้าน
การตลาด
โอ้
ทำผักไฮโดร
ติดตามให้แล้วนะ
ครับครับ
ค่ะ
โอ้มี
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ผู้ติดตาม
ครับ
131 คน
ขอบคุณ ขอบคุณ
FC สาวน้อยฝากไปด้วยนะครับฝากไปกดติดตามด้วยโอ้1 วัน 2วันที่ผ่านมา
ครับ ครับครับ
โอ้
ทำบุญบ้างแล้วก็เรื่องของไปส่งผักบ้างทำผักไฮโดรบ้าง
มีจากช่องก่อน
สองช่องครับ
สอง
ช่องอีกช่องหนึ่งคืออะไร
ช่องนั้นก็แนวดีพรหมประสี
แนวดีเดี๋ยวนะพิมพ์ก่อนนะ
อันนั้นใส่เพลงอย่างเดียว
อ๋อแนวดีผมประสีเอาเจอแล้ว
ครับ ครับ
กดติดตามให้แล้ว
ครับ
ปึ๊บ
ครับขอบคุณครับ
เห็นในร่องในซ่องก็
แนวดีพรมประสีโอ้คนติดตาม
ภัทรวดีไฮโดรชาแนลช่องอันนี้
โอ้มีโจแบบเท่ด้วย
ครับ
โอ้ FC หนุ่มโจเลยตัวนี้นี่
ครับ
<laughs>
เอ่อ
ก็ปี กายปีก่อนที่
คุณพ่อร้องเองเลยนี่
ครับ
ไปแสดงภูเรือก็ไปดูค่ะ
ของทนายเอ
ทนายเอกับ
ก็บ้านแม่บ้านท่าน
นา คินบ้านนงสุขอะค่ะ
โอ้
ที่จ้างไปให้ตากปีนั้นก็บ้านอยู่ให้ตากนั่นแหละก็ไป
อำเภอ
แนวดีพรมประ
ดูการแสดง
ครับ
ศรีเป็นคุณพ่อของคนนี้น้องชื่อยังก่อน
ครับยังไง ครับพ่อของน้องแอน
แอน
ฮะ
แอน
น้องแอน
ชื่อเล่นแอนชื่อจริง
ชื่อเล่นแอน
ชื่อจริง
ขวัญลดา
แอน
ขวัญลดา
แอนเจ็บปวด
พระ
<laughs> กระเทือน <laughs> เออกระเทือนบอสอีกแล้ว
ชื่อแอน โอ้ ชื่อแอน โอ้
<laughs> เออ
ชื่อแอน
อาชื่อเล่นจริงๆไม่ได้โกหกนะ ชื่อเล่น
เคยไปประกวดที่ช่อง11ตั้งแต่อายุประมาณ7-8 ขวบ แต่ไปเจอกระดูกครับ ไปเจอกระดูกแพ้เขา
โอ้
พ่อก็เป็นคนพาไปพยายามผลักดันแต่ว่า
อันนี้แอนอะไรชื่อแอนอะไร
แอนคลดา
ฮะ
ขวัญลดา
ขวัญล่ะ
ขวัญละดา
ขวัญลดา
ครับยังไงก็ฝากด้วย
ใช่คนที่ไปหาพี่หลังเวที
ข้างหน้าเวที
นั่นแหละนั่นแหละ
หน้า
ตลิ่งชัน
อืม
จำได้
จำได้แล้ว
อืม
แต่เพิ่งมารู้ชื่อกันวันนี้
ครับครับ
น้องแอน
ครับ
ขวัญลดาชื่อจริง
อ๋อ แอนขวัญลดาแต่ไม่ใช่แอนอรดีคนละคน
นามสกุล นามสกุลอะไร
ค่ะ
ไม่ใช่หนูเอานามสกุลพ่ออย่า
แจ้งทำไม
แจ้งทำไม
ไปแจ้งทำไม
นามสกุลแม่
ขวัญ
อันนี้น้องแอนมาแล้วนะครับน้องแอนมาแล้ว
ลดา
ขวัญลดาแจ้งธรรมา
ยังไงก็ฝาก
ครับ
บอสนั่นแหละฝากด้วยผลักดัน
ฝากเลยเด้อหลานฝากเลย
ครับ
เพราะว่าเขาชอบทางนี้แต่ว่า
เป็นห่วง ใจรัก
ไปแต่งงานก่อนก็เลยมีปัญหาเลิกลากันพอเลิกกับแฟนปุ๊บก็เปิดโอกาสให้มาทางที่ตัวเองชอบ
ตอนนี้โสด
โสด
โอ้น้องแอนโสดพร้อมนะครับแฟนๆสาวน้อยแฟน
<laughs>
เบิ่งแอนนี่สิเสียงดีว่าเสียงดีจะเป็นแบบไหนแต่ว่าคือ
เออ <laughs>
ก็พูดอยู่ว่าคือตอนนี้คือนักร้องมันก็เยอะอยู่อันนี้ก็เลยมาในนามแดนเซอร์ก่อน
ครับครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับครับ
ก็ดูเพราะเอาตรงๆคือน้องที่ไปหาหลังเวทีวันนั้นไม่ได้ฟังเสียงเลยแต่น้องต้องมีความมั่นใจแน่
ครับ ครับ
มา
แล้วก็มาวันนี้ก็คือเลยก็คือว่าตกลงมาอยู่ในนามแดนเซอร์
ครับ
ก็เลยว่าถ้ามีความสามารถเดี๋ยวต่อไปก็ค่อยว่ากัน
สาธุ
ครับครับ
แล้วน้องก็ยังมาอยู่ว่าเอาขนาดว่าให้เป็นแดนเซอร์หรือแดนเซอร์ว่างน้องก็ยังมาอยู่
ครับ
ข้าวทุกอย่าง
แต่มามั่นใจว่าน้องมาหลักๆก็คือที่จะร้องเพลงเนาะควบคู่ขึ้นกับร้องเพลงแต่ว่าร้องเพลงมันต้องเต้นไปด้วย
ค่ะหนูเต้นก็ได้ ขอให้ได้มาอยู่
แล้วมาอยู่สาวน้อยติดตามมานานยัง
ติดตาม
ติดตามอยู่ตลอด
ชอบพี่แอนอรดี
เอาจากเพลง
<laughs>
ว่ากันไป เอาทีสให้พี่ฟังสักเพลง
สยามเมืองยิ้มก็ได้
เอา
เอาเพลงที่น้องแอนถนัดอ่ะแอนถนัดเพลง
หมอลำ
หมอลำก็ได้อ่ะ
อะไรเอา
อันนี้
<laughs>
เป็นป้า
เป็น
เป็นแม่
แม่
แม่หน้า
เอ้า
แม่แม่
แม่
เป็นแม่
พ่ออันนี้ป้า
ครับป้า
โอ
เอาเพ้ลง จากใจแฟนเก่าได้ไหม
อ่า ได้ได้ได้
โอ้
ไม่ได้ใช่ไหมคะเอา
จากใจแฟนเขาน่าจะติดไหมน่าเอาเพลงใหม่แล้วเลย
ฮัลโหล น้องมาส่งไอ้มาส่งทางติดไหม
น่าจะติด
จบแบบเท่ๆกัน
น้องแอนน้องแอน อันนี้น้องแอนน้องแอนน้องแอนแอนแต่ไม่อรดี
ขวัญลดาเนี่ย
อันนี้น้องแอนขวัญลดา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับครับยัง
จ้าขอ
ไงก็ฝากด้วย
ฝากผู้ใหญ่ด้วยเด้อ
รับฝากเอาร้องสดๆก็ได้
ให้ดูให้แล
อายุเท่าไหร่แล้วนะน้องแอน โอ้
สาว
เออเออเออ
คนตัวเล็กที่พี่น้อง
เออบ่แม่นไม่ใช่ซ้ำดอกอันนี้
ตัวเล็ก
เออ
อันนั้นด้วยความห่วงใยดอกเมียสำนั่นน่ะ
เออ
สงสารเล่า
เออ
เล่ามากบ่มีหม่องอาศัยย่านคนรังแก อันนั้นที่เล่าบ่เป็นหยังดอก จังน้องแอน
ร้อง
อ่ะ
เอาลอง
ลองใส่ไม้บ่ได้เหรอบ่มีไม้
บ่ลองสดปะนี้ลองสด
เอาเสื้อด้วยนะเสื้อเบอร์
โยนสายตา
L
เธอ
เบอร์ L สีอะไรก็
ก็หูอยู่เด้
สีดำก็ได้
อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจ เหตุผลอยู่ลา ในข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปด
เท่าไหร่ฮะ
ี มันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ
หมอลำร้องได้ไหมลูก เข้าท่าเลยเอาพี่เลยเลยเป็นหมอลำอะไรบ้าง
หมอลำเหรอคะ
อ่า
ลีลาวดีนะ
อันนี้พี่น้องจะได้เห็นบนเวทีคือ
เออไอลีลาวดีแอนลองได้ไหม
เออมันลองได้
ได้
เออเอาลีลาวดีก็ได้
เพชรบูรณ์นี้เป็นอีสานเว้าอีสานนี่
พ่อ
ก็
กันเลย
เป็นคนสกล
เออ
พ่อผมเป็นอยู่
สกลสกล
โอ
สกลนครแต่ว่าไปอ้ยู่เขาค้อ
อยู่เซอร์เจ้าอยู่เซอร์
อยู่อำเภอโพนาแก้วครับ
โอ้พลนาแก้ว
ครับภาษา
จ้า
ออกไปทางเพีย
ย่อภาษาย่อ
เออสายเนาะโอ
<laughs> ภาษาย่อ้
นะ
ครับ
โพนาแก้ว แล้วก็เลื่อยไปอันนี้ก่อนนาแก
ครับอำเภอนาแก
เอ๋
อำเภอนาแก
แต่ไปอยู่บ้านนานแล้วนะ
นครพนม
ไปอยู่หล่มสักเพชรบูรณ์นานแล้ว
ครับ
ออกเลยแล้วตั้งคุณ
เอาร้องเพลงเร็วสักเพลงหน่อย
ย่อไปแจมเลย
เอาเพลงเร็ว
เราลองมันกันน่ะ
แต่ว่ามาพรุ่งนี้ก็
เอามาลำเขาก็ได้
นะครับ ซ้อมเต้นซ้อมหยังกันก่อน
เออ
แล้วก็ต่อไปนักร้องเดี๋ยวพี่ดูเอง
ครับครับยังไงก็
ได้จ้า
มีความสามารถร้องเพลงก็จะ
ฝาก
นี่ถ้าครบเครื่องชอบร้องเล่นเต้นรำ
ค่ะ
ออกฟ้อนออกเสิร์ฟน้ำมูอีกใส่ชุดเพชร
ครับครับ
ใส่ชุดอะไรขึ้นฟ้อนไปกับทีมนางเอกหน้าตาโอเคเหมือนกันโอเค
ให้เต้นหนูก็เต้นได้
เพราะว่านางเอกอยู่นี่เขาก็เต้นเหมือนกัน
เขาบ่เลือกหรอกขอให้มีงาน
ครับ
อยู่นี่นะกันนั่นแต่อยู่นี่นะเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจะรับปากไว้หรอก
ทำ
โบ
มักอายหลายอีหลี
ย
มักอายหลายอีหลี มันดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตา ถวายชีวิตแด่เรวตา บูชา รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่แม้นพ่อแม่อายนั้นปันกันน้องห่างเฉยหวังใจใดเป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังฟังใจ ต่อชายหมายมันหันใจสู้ปีนผู้ผางแกล้งปีนคำแพงจันฟ้าบ่มียันสิ่งใด
โอเคโอเคโอเค ใช้ได้ในศาสตร์ของหมอลำก็ต้องหัดฝึกฝนทำความเข้าใจต้องฟังเยอะๆสำเนียงการร้องของหมอลำแต่ว่าร้องเพลงไทยพวกคอนเสิร์ตนี่ น่าจะได้แบบพวกเป็นเพลงธรรมดาอยู่ในช่วงคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ร้องโชว์อยู่เต้นด้วยร้องเพลงอยู่ในช่วงคอนเสิร์ต
ก็
ฝึกฝน
ใช่
ถ้าเพลง
อยู่ได้นะคาดว่าอยู่กับหมอลำลำบากเนี่ย
หนู ตอนเป็นเด็กก็ ลำบากขี่รถตลอดลำบาก
น้องแอนไหม น้องแอนมาแล้วดิ
แอนไทย แอนไทยก็ดิ
ขวัญลดา
แอนขวัญลดา
แอนขวัญลดา
แอนมาแล้ว
ขวัญลดา
แอนมาแล้ว เอาไหมแอนมาแล้ว
เอาลองเพลงเร็วๆที่เป็นเพลง
เพลงเร็วๆอ่ะ
เพลง
หมอลำหรือว่า
เพลงลูกทุ่งลูกทุ่ง
เพลงเร็ว
ลูกทุ่ง
เพชรบูรณ์ค่ะ
เอวลันปัดเปิดอะไรประมาณ
เพชรบูรณ์เขาค้อ
แต่เอวลันปัดติดลิขสิทธิ์เอาเพลงใหม่ดีกว่า
จังหวัดเลยดิ
นางฟ้าสารพัดได้ไหมคะ
นี่มันเป็นเพลง
ไวๆไว
เพลงเร็ว
ในร้องช่วงคอนเสิร์ต
เพลงเร็ว
แต่โอเคแล้วมีรู้ละมีต้นทุนอยู่มีต้นทุนอ่ะโอเค
ตั้งใจฝึกซ้อมพัฒนา อันไหนที่ไม่ดีก็ติหนูบอกนะคะ
ก็อาศัยครูอาศัยบอส
เดี๋ยวเราค่อยหลังจากบันทึกเสร็จตรงนี้ เดี๋ยวก็จะรายละเอียดมันมีกฎระเบียบอะไรต่างๆของวงอะไรมันมีอยู่เดี๋ยวจะให้ครูปอ ไปพักอยู่ตรงนู้นมันมีบ้านพักของแดนเซอร์อยู่ตรงนู้น บ้านพักของทีมงานอยู่ตรงนู้นอีกเพราะว่าตรงนี้เรากำลังปลูกสร้างเรากำลังก่อสร้างต่อไปก็จะไปสร้างอาณาจักรให้แดนเซอร์หมอลำก็อยู่ตรงนี้รวมกันตรงนี้ ฝากน้องแอนด้วยนะครับ เพื่อมีผลงาน ต่างๆหรือจะเป็นศิลปินบนเวที ทั้งสลับร้องเล่นเต้นรำ ครบเครื่องวันนี้แอนมากับแม่ แอนมากับพ่อ กับป้า
มีผักมาฝาก
ไปคนลงมาเร็วๆ
ครับครับ
มีผักด้วย
จะรีบไปหาหมอเหรอ
ใช่ครับ
ไปคนลงมา
หาหมอ
เราจะได้กลับแล้วน้องแอนไว้ไหน
น้องแอนเดี๋ยวมีจะครูจะมารับ
ก็อยู่นี่แหละ
เพราะพรุ่งนี้เขาจะเริ่มซ้อมกัน
ไปเอา
ใช่
ผักลงไว้นี่ก็ได้แล้วค่ะ
ครับได้ครับ
บอสเดินไปดูผักหน่อยไหมอยากโฆษณา
ได้
ครับ
ได้
เชิญฮะ
มาที่นี่จะรีบมีแฟน หัดร้อง
ยังไม่ให้มีง่าย
เป็นศิลปินอะไรให้อยู่ ดูอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะมีหน้าตาน่ารักอยู่ไงเดี๋ยวจะมีผู้บ่าวไม้ปองอยู่แต่ว่ายัง
ครับ
ต้องเป็นโสด
ครับ
ใช้ชีวิตโสดหาเงินหาคำก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวมาดู
เคยมีชีวิตคู่แล้วถ้ามันไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่สมหวังก็เดี๋ยวทำงาน
บอส
เสียง
เดี๋ยวไปชมผักแป๊บหนึ่ง
เสื้อกับกาแฟ
ครับครับเดี๋ยวผมสั่งผมจะเอากลับไป
ไม่เป็นไรอันนี้เอาให้พ่อไปกินเลย
ครับ
ไม่ถึงเอากับกาแฟ
นะอุดหนุนเพิ่นมั้ง
ครับครับเดี๋ยวจ่ายครับ
ไม่เอาให้พ่อไปกินกับแม่เอาไปกินไม่ต้องจ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย แล้วก็เสื้อด้วย
ขอบคุณมาก
นู่นเห็นไหมนี่ทั้ง
ครับ
โอ้
ครับมาเลยวันนี้เอาผักมาฝากครับภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล ครับ ทั้งหมด นะทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยตัวนั้นด้วย
โอ้ขอบคุณมากคุณพ่อเลยเนี่ยจะได้ต้มจืดบอสชอบมากเลยต้มจืดหัวไชเท้าเนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณขอบคุณโอ้ยเนี่ยบอสชอบมากเลยต้มจืด
หมดแล้ววะ หมดละ เอาของน้องแอนลง
แอนเอาของน้องแอนลง หรือว่าต้องไปตกนู้นหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อน
กลัวเจ้านายวะ มันยัง
ของฝาก
นี่ต้มจืดแล้วมือเศร้า มันต้องมาต้มจืดครับขิงอ่อน
โอ้
ครับวันนี้
ขอบคุณครับแม่
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆนะแม่ของฝาก
ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวขอกันแวะนะคะ
นี่แหละต่อไปน้ำเขาซ้อมเรียนเซนพอแล้วเดี๋ยวมาฝากทีละ
อันนี้เป็น FC ขอเสื้อได้ไหมคะ
เอาเลยเอาเลยอันนี้เอามาฝากอยู่แล้วเดี๋ยวเอาอะไรอีกมาเอามาเอามาไอเอลเลยคนละตัวนี่3ตัวมาให้พ่อกับแม่อีก แล้วกาแฟ3กล่อง
ครับ ขอขอบคุณบอสโจนะครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่
ไม่ขาย
ที่ให้เสื้อแล้วก็กาแฟนะครับขอบคุณมากขอบคุณบอสโจ
เดี๋ยวอร่อยตรงนี้แหละเดี๋ยวจะให้ครูมารับแล้วพรุ่งนี้เขา
ที่เป็นกล้อง
มันแต่บอกไว้ก่อนว่าอยู่กับหมอลำมันลำบากนี่ลูก ต้องสู้ดิใจต้องสู้
มาส่งขนาดนี้เราต้องสู้
เนี่ยจะบอกว่ามาในมือเดียวเมียบ้าน บ่ให้เมีย
อันนี้ บอสอันนี้ อัดทริปใช่ไหมทริปนี้จะเป็นทริปแรกของน้องแอน
ครับ
น้องแอนทริปแรกนะทริปนี้ก็จะเก็บไว้ดู
ใช่เผื่อวันหน้าประสบความสำเร็จมามี FC มีแฟนที่ว่า
เราต้องจำวันแรก เราต้องจำ
ขอเปลี่ยนสีขาวได้ไหม
ได้พ่อได้เอาสีขาว
ครับครับ
นั่นแหละเราต้องจำวันแรกที่เรามา
เสื้อครับแล้วก็กาแฟ
เดี๋ยวจะมี
อันนี้บอส
บอสโจ
บอสให้
บอสโจให้เป็นของขวัญนะครับขอบคุณ
บอสบอกว่าอันนี้ให้เป็นของ
มีภารกิจด่วน
ขอบพระคุณบอส
แม่ด่วนเนี่ย
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณคุณแม่
ครับ
ครับ
น้องแอนก็รออยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับสวัสดีครับบอส
มาแล้วมาแล้ว ไป
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาวเลยถึงเจ้าก็อยู่นี่อยู่แล้วเว้ยถึงมันนี่อยู่นี่วะ
จะไปหา
มาเที่ยว
จะเกิดชั่วโมง
ลูกสาวน้อย
ครับฝากดูแลผมทำไมก็
ได้เลย
โอเคครับ
ขอบคุณบอสโจนะครับขอบคุณบอสโจนะครับที่ให้โอกาสนะครับ
น้องแอนก่อนนะครับ1 2 3ภาพหนึ่งกันเสีย โอ้สวยงาม
เอากล้องเราเลย
เอากล้องเราด้วย น้องแอน
ภาพหายาก
มาเที่ยวหน้า
ครับ
มาเที่ยวหน้าโอเคยินดีต้อนรับเหมือนเดิม1 2 3ภาพหนึ่งนะครับ1 2 3โอเค
ครับ ไปงั้นเราก็ได้เดินทางกลับเลยละ
สาว
มาเรียก
ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการเดินทางที่มาส่ง นะครับน้องแอนนะครับที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการพบปะพูดคุยกับหนุ่มโจยมนิลนะครับเจ้าของเพลงบทเพลงกำลัง ที่กำลังโด่งดังอยู่หลายล้านวิวนะครับเพลงจบแบบเท่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจก็กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ถูกใจกดแชร์ให้กับทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ